สวัสดีครับเพื่อนๆ Is-Sara นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ที่เกี่ยวกับ อีกมุมหนึ่งของช้างที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้ ซึ่งมนุษย์ได้นำเอาพลังมหาศาล และคุณลักษณะที่ใหญ่โตของมัน มาใช้ประโยชน์ต่างๆ ตามที่มนุษย์ต้องการตั้งแต่สมัยโบราณ และในคลิปนี้คืออีกมุมหนึ่งในการใช้ประโยชน์ของมัน นั่นคือการประหารครับ โดยคลิปนี้จะเล่าถึงบันทึกการประหารด้วยช้างในแต่ละโซน เอเชีย อินเดีย และตะวันตกมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน เพื่อให้เพื่อนๆชมคลิปผมได้อย่างต่อเนื่อง ผมฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้ไปชมเนื้อหากันเลย เริ่มจากในเอเชียตะวันออกจะมีการใช้ช้างประหารในพม่า คาบสมุทรมาลายู และบรูไน ตัวอย่างเช่นในสยาม ช้างให้ถูกฝึกให้โยนนักโทษขึ้นไปบนอากาศ และตกลงพื้น จากนั้นสั่งให้ช้างกระทืบนักโทษจนตาย โดยมีเรื่องเล่าในทศวรรษที่ 1560 เกี่ยวกับช้างที่ถูกประหารด้วยช้าง โดยให้ช้างกระทืบตายในอยุธยา เนื่องจากพฤติกรรมที่ไม่ดี คนที่บันทึกเหตุการณ์นี้ก็คือ อเล็กซานเดอร์ แฮมิลตัน กัปตันเรือและพ่อค้า ได้กล่าวไว้ว่า สำหรับการทรยศหรือฆาตกรรม จะให้ช้างเป็นเพชฌฆาต ซึ่งจะผูกนักโทษไว้กับเสา แล้วควานช้างจะขี่ช้างเข้ามา วนรอบนักโทษประมาณ 2-3 ครั้ง หลังจากนั้นควานจะพูดบางอย่างกับช้าง ช้างจะใช้งวงพันนักโทษ และดึงนักโทษพร้อมเสาออกจากพื้นอย่างรวดเร็ว แล้วโยนขึ้นไปบนอากาศ เมื่อนักโทษตกลงมา จะให้ช้างรับด้วยเขี้ยวของมัน ช้างจะใช้เท้าข้างหนึ่งเหยียบร่างนักโทษให้แบน ซึ่งวิธีนี้จะคล้ายกับบันทึกของจอห์น ดอลเฟิร์ด ที่เป็นแพทย์ชาวสกอตแลนด์ และนักประพันธ์ โดยเขาบันทึกวิธีการประหารชีวิตด้วยช้างอีกวิธีหนึ่ง ในอาณาจักรโคชินไชนา หรือเวียดนามใต้ในปัจจุบัน นอกจากสยามแล้ว อินเดียก็มีการประหารด้วยช้างตั้งแต่สมัย 200 ปีก่อนคริสตกาล ที่บันทึกไว้ในกฎหมายมนู บัญญัติบทลงโทษด้วยการถูกประหารด้วยช้าง เช่นการลักขโมยเป็นต้น และในคริสตศักราช 1305 ได้มีบันทึกเกี่ยวกับการเปลี่ยนโทษประหารของชาวมองโก ให้เป็นความบันเทิงต่อหน้าฝูงชนเพื่อความบันเทิงอีกด้วย ร้อยเอกอเล็กซานเดอร์ ฮามิลตัน ได้มีบันทึกในช่วงโมกุล เกี่ยวกับการประหารด้วยช้าง ได้บรรยายว่ามีทหารนายหนึ่งกระทำผิด ผู้ปกครองโมกุล จึงสั่งให้ผู้บัญชาการทหาร ลงโทษประหารนายนั้นด้วยช้าง ซึ่งเป็นการประหารที่สยดสยองและน่าละอาย ทั้งนี้ยังมีกษัตริย์บางองค์ที่ใช้การประหารอาชญากรจำนวนเยอะๆด้วยช้าง โดยมีบันทึกของฟองซัว แบนิเย นักเดินทางชาวฝรั่งเศส ผู้เห็นการประหารชีวิตดังกล่าว การประหารครั้งนี้ไม่ได้ใช้การบดขยี้ด้วยช้างเพียงอย่างเดียว แต่ช้างยังถูกฝึกให้เชือดนักโทษทั้งเป็น ด้วยมีดปลายแหลมที่สวมเข้ากับงาของพวกมัน ซึ่งบรรยายรายละเอียดว่า วันหนึ่ง มีชายคนหนึ่งถูกกล่าวหาว่าพยายามเอาชีวิตของอัครมหาเสนาบดี พวกเขาได้รับคำสั่งให้โยนชายคนนี้ไปที่ช้าง ซึ่งต้องการให้เขาได้รับโทษโดยการให้ช้างหั่นเขาเป็นชิ้นๆ ด้วยเท้าของพวกมันที่ถูกหุ้มด้วยเหล็กแหลม และปลายของมันคมเหมือนมีด โดยมีควานคุมช้างควบคุมอยู่ข้างบน มันจะใช้งวงพันนักโทษ แล้วโยนขึ้นไป พอตกลงมา ใช้ฟันสลับกับเท้ากระแทกกับอกนักโทษ โดยควานจะทำตามคำสั่งของจักรพรรดิ ถ้ามีคำสั่งให้ตัดเขาเป็นชิ้นๆ ช้างจะเอาเท้าของมันฉีกร่างของนักโทษ แล้วโยนชิ้นส่วนร่างกายออกจากร่าง ท่ามกลางฝูงชนที่กำลังดูอยู่ แต่ถ้าสั่งหยุดร่างของเขาจะถูกทิ้งต่อหน้าจักรพรรดิ และจะทำการถลกหนัง จากนั้นจะใช้หญ้าแห้งยัดเข้าไปแทน ส่วนเนื้อก็จะให้สุนัขกิน การประหารและการทรมานโดยช้างยังมีในเมืองต่างๆของอินเดียเรื่อยๆ จนถึงช่วงจักรวรรดิอังกฤษ ซึ่งนำไปสู่การลดลงและยุติการประหารด้วยช้างในอินเดียในที่สุด เอเลนอร์ แมดด็อก ได้เขียนบันทึกในปี 1914 ว่าในแคชเมียร์นับตั้งแต่การเข้ามาของชาวยุโรป ประเพณีเก่าแก่หลายอย่างได้หายไป และหนึ่งในประเพณีที่น่ากลัวของการประหารชีวิตอาชญากร โดยช้างที่ถูกฝึกมาเพื่อจุดประสงค์นี้ ที่เป็นที่รู้จักในภาษาพื้นเมืองว่ากวนกาเลา การใช้ช้างในการประหารนักโทษนั้น มีการใช้อย่างแพร่หลาย ทั้งในอินเดียและประเทศรอบๆ รวมถึงศรีลังกาด้วยเช่นกัน โดยมีกะลาสีเรือชาวอังกฤษโรเบิร์ตน็อกได้เขียนบันทึกในปีคริสตศักราช 1081 ขณะที่เขาเป็นเชลยได้บรรยายว่าเขาได้เห็นการประหารด้วยช้างที่ศรีลังกา ซึ่งช้างเพชฌฆาตนั้นจะถูกสวมด้วยเหล็กแหลมที่งาของมัน ซึ่งจะใช้ส่วนงานี้ฉีกแขนและขาออกจากร่างของนักโทษเป็นชิ้นๆ ซึ่งการประหารในศรีลังกานั้นก็มีบันทึกและเรื่องเล่าอื่นๆ ที่ว่ากันว่าการประหารด้วยช้างก็จะมีการทรมานก่อน เช่น การใช้งวงรัดและเหยียบบริเวณแขนหรือขานักโทษก่อน ซึ่งจะทำการเหยียบซ้ำๆ ทำให้นักโทษทรมาน และเมื่อผู้สั่งพึงพอใจแล้ว ก็จะจบชีวิตด้วยการสั่งให้เหยียบหัวของนักโทษ ช่วงยุคกลางของตะวันตกก็มีบันทึกการประหารด้วยช้าง โดยมหาอำนาจหลายแห่งรวมถึงจักรวรรดิไบเซนไทน์ เมื่อกษัตริย์ซาซานิดโคสลาอูที่2ผู้มีฮาเร็ม 3,000 มเหสี และทาสหญิงอีก 12,000 คน ได้ไปขอฮาดิก้ามาเป็นภรรยา ซึ่งเป็นลูกสาวของนาแมน แต่ครอบครัวนี้นับถือศาสนาคริสต์ นาแมนจึงปฏิเสธการขอนี้ จึงถูกลงโทษด้วยการประหารชีวิตโดยให้ช้างกระทืบจนตาย การประหารด้วยช้างนี้ดูเหมือนว่าจะถูกนำมาใช้บางส่วนของตะวันออกกลางด้วย ซึ่งมีนักเดินทางชาวยิวในศตวรรษที่ 12 รายงานการประหารชีวิตนี้ระหว่างเขาอยู่เซลจุกว่าที่นเวมีช้างอยู่ตัวหนึ่ง ตัวมันใหญ่มากสามารถกินฟางได้ครั้งละ2เกวียน ปากของมันแทบจะติดอยู่กับหน้าอกของมัน และเมื่อมันอยากกินมันจะยื่นงวงออกมา2ศอก หยิบฟางขึ้นมาอมในปาก เมื่อสุลต่านกล่าวโทษใครถึงตาย เขาจะพูดว่าคนนี้มีความผิด จากนั้นมันจะจับนักโทษเหวี่ยงขึ้นไปบนอากาศและสังหารเขา ส่วนในจักรวรรดิตะวันตกมีการประหารด้วยช้างด้วยคำสั่งของเปอร์ดิซัสในปี 323 ก่อนคริสตกาล การกบฏของฝ่ายแมดเลนเจอร์ที่บุกเข้ามาใช้ความรุนแรงเพื่อหยุดความทะเยอทะยานของเปอร์ดิซัส เปอร์ดิซัสจึงออกคำสั่งให้จับตัวและประหารเขาโดยให้ช้างบดขยี้ต่อหน้าทหารทั้งหมดในเมืองบาบิโลน ส่วนในแอฟริกาก็มีเหมือนกัน มีบันทึกว่าช้างเป็นเพชฌฆาตสำหรับประหารประชาชน ตัวอย่างหนึ่งในการถูกกล่าวถึงก็คือ ในหนังสือ Deuterocanonical ที่เกี่ยวข้องกับชาวยิวในอียิปต์ แม้ว่าเรื่องนี้จะไม่มีหลักฐานก็ตาม แต่อธิบายถึงความพยายามของปโตเลมีที่ 4 ฟิโลพาโต ที่กดขี่และตราหน้าชาวยิวในอียิปต์ เมื่อมีชาวยิวส่วนใหญ่ต่อต้าน ว่ากันว่ากษัตริย์ได้พากำลังล้อมพวกเขาไว้ แล้วมีคำสั่งให้ช้างกระทืบพวกเขา แต่การประหารชีวิตหมู่ก็ถูกขัดขวางในที่สุด โดยมีความเชื่อว่ามีการแทรกแซงจากทูตสวรรค์ และต่อจากนั้นปโตเลมีก็มีทัศนคติที่ดีต่อชาวยิวมากขึ้น และให้อภัยต่อชาวยิว จริงๆแล้ว ช้างที่ถูกฝึกมาและทำตามคำสั่ง อาจไม่รู้เลยว่าการประหารชีวิตมนุษย์นั้นน่ากลัวแค่ไหน เพราะมันเป็นสัตว์ป่า สัตว์เดรัจฉาน แต่จิตใจมนุษย์เนี่ยน่ากลัวกว่าว่าไหมครับ ถ้าเพื่อนๆชอบการเล่าเรื่องแบบนี้ รบกวนกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบพระคุณที่รับชมครับผม